สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีพิจิกนะคะดูตามชาร์ตนะคะชาวพิจิกคือผู้ที่เกิด 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม อาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะวันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงภาพรวมนะคะดวงครึ่งปีหลังคุมเนื้อหาแต่เดือนกรกฎาคมไปถึงเดือน ธันวาคม 2563 ค่ะ ก่อนอื่นอาจารย์ต้องขอขอบพระคุณนะคะทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ Subscribe ที่ชาวพิจิกมีให้กับอาจารย์นะคะขอขอบพระคุณไว้เป็นอย่างสูงเลยนะคะค่ะเรามาเริ่มดูพื้นดวงกันก่อนแล้วอาจารย์ก็จะเจาะเป็นเดือนให้นะคะ พื้นดวงภาพรวมนะคะ ตั้งแต่กรกฎาถึงธันวา63นะคะ ไพ่จะขึ้นเตือนมากที่สุดในเรื่องการถูกหลอกถูกโกงนะคะ ไพ่ตัวตนนะคะที่ตำแหน่งตัวตนอาจารย์อ่านไพ่ซ้อนระหว่างเซลติคอสกับโหราศาสตร์นะคะ ถ้าโหราศาสตร์อันนี้เป็นตำแหน่งตนุคือตัวตนเป็น8ดาบถ้าเซลติคอส7ดาบก็จะเป็นไพ่ตัวตนนะคะไพ่ใบนี้นะคะยิ่งมีขยายด้วย The Magician แล้วก็มี4ดาบ5เหรียญเนี่ยระวังถูกหลอกถูกโกงนะคะประการแรกเลยตำแหน่งนี้อยู่ตำแหน่งความรักนะอาจารย์มองให้ระวังเรื่องของการแชทคุยโปรแกรมนะคะโปรแกรมแชทนะคะอันเนี้ยภพสุภะคือคนทางไกลต่างประเทศนะอันเนี้ยต้องระวังเลยชาริออตก็ อยู่ตำแหน่งจิตใจเราด้วยแสดงเราต้องคุยอะไรกับใครอยู่นะคะชาวพิจิกบางท่านอาจารย์เตือนนะ ประเด็นแรกระวังเรื่องถูกหลอกถูกโกงถูกให้เสียหายในเรื่องของการเงิน โดยเฉพาะใครที่คุยโปรแกรมแชทคุยคนทางไกลอยู่เนี่ยระวังให้มาก นะคะประเด็นที่2ห้ามค้ำประกันใครนะในเรื่องของสัญญาเอกสารจะถูกหลอกถูกโกง นะคะเราดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรพวกนี้ ก็อาจจะนึกถึงคำพยากรณ์ของอาจารย์แล้วเอาไปเตือนใจตัวเอง นะคะได้เพื่อป้องกันเหตุการณ์ที่มันจะเกิดความเสียหายกับ ชาวพิจิกได้นั่นเองนะคะที่อาจารย์มองเห็นนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งในตำแหน่งนี้ยังแปลถึงผู้หลักผู้ใหญ่สุขภาพต้องระวังมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วย เข้าโรงพยาบาลผ่าตัด นะคะอันนี้ต้องเช็คสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยด้วยให้หาหมอให้เช็คสุขภาพนะคะอันนี้เป็นประเด็นเหมือนกันนะคะส่วนในเรื่องของการงานนะคะ การงานเนี่ยอาจารย์มองยังมีความมั่นคงอยู่นะคะพบกัมมะเป็น10เหรียญลาภะงานเสริมรายได้เนี่ยชาวพิจิกยังมีโอกาสหาเงินหารายได้ได้หลายช่องทางแต่นั่นค่ะ8เหรียญ8ถ้วยขยาย8เหรียญอาจจะมอง ชาวพิจิกก็ไม่ค่อยจะพึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แล้วแต่ก็ดีอย่างคือเกิดความขยันแอคทีฟหาอะไรใหม่ๆทำอยู่เสมอก็ได้ นะคะถ้ามองภาพรวมจากประเด็นนี้ทีนี้เรามาเจาะเป็นเดือนนะคะ เดือนที่จะเกิดปัญหามากที่สุดก็คือเดือนกรกฎานะคะสิงหา2เดือนเนี้ยให้ระวังเรื่องของสัญญาเอกสารอ่านให้รอบคอบจะเซ็นอะไร หลีกเลี่ยงได้ก็อย่าค้ำประกันใครระวังถูกหลอกถูกโกงระวังถูกโกงแม้กระทั่งเสียหายจากโปรแกรมแชท นะคะที่อาจารย์ทายไปอันเนี้ยคือกรกฎากับสิงหาต้องระวังสุขภาพผู้ใหญ่ก็ต้องระวังช่วงนี้ด้วยนะคะ ในเดือนนะคะ กันยานะคะเป็น9ถ้วยกับ7ดาบอันเนี้ยความรักระวังละหองละแหงระวังเรื่องของมือที่3ทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะคะ แล้วก็เดือนตุลาค่ะเป็น The Magician เป็นเดือนนี้ดีมากค่ะอาจจะมีโอกาส ดีๆในเรื่องของการงานมี ถ้าเราทำงานแบบเป็นเซลล์เนี่ยจะได้ยอดได้ออเดอร์เยอะเลย หรือมีเกณฑ์ได้รับเลือกให้เป็นหัวหน้าสัมมนาแบบบรรยายหรืออะไรก็ได้มีโอกาสที่จะ เหมือนกับมีชื่อเสียงในสังคมเกิดขึ้นมีคนยอมรับนับหน้าถือตาอะไรอย่างเงี้ย นะคะในช่วงเดือนตุลานะคะอันนี้ถือว่าดีมากการงานก็โดดเด่นเลยอ่ะอาจจะมีโอกาสผู้ใหญ่ ให้ปรับเงินเดือนปรับตำแหน่งก็ว่าไปในเดือนตุลานะคะส่วนเดือนพฤศจิกาเป็นไพ่ เด็กถือดาบกับ10เหรียญนะคะอาจารย์มองว่ามีความสามารถในการหาเงินมากกว่านะคะ ตั้งแต่พฤศจิกาถึงธันวาพิจิกจะเก่งในเรื่องของการหารายได้การรู้จักพูดโน้มน้าวแล้วเราได้ยอดได้ออเดอร์นะคะ หรือสิ้นปีอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไปดูงานต่างประเทศแล้วก็ไปท่องเที่ยวด้วยก็ได้ หรือแม้กระทั่งไปต่างจังหวัดก็ได้ด้วยเหมือนกันแหละนะคะในตำแหน่งเดือนธันวาค่ะส่วนไพ่สรุปเป็น4ถ้วยเนี่ยอาจจะมองในแง่ ของความต้องการที่บางครั้งสวนทางกับพิจิกต้องการแบบนี้แต่ไอคนที่เขามาเสนออะไรเขาอาจจะ มองต่างมุมกับชาวพิจิกอ่ะอาจจะคิดไม่เหมือนกันแต่ไพ่นี้เขาจะบอกว่ามีใคร ยื่นโอกาสอะไรให้ชักชวนทำอะไรก็แล้วแต่ให้รับเงื่อนไขนั้นมาพิจารณาอย่าเพิ่งปฏิเสธนะคะไพ่จะออกประมาณนี้ โอเคนะคะ อาจารย์ก็ขอจบคำพยากรณ์ไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ